สวัสดีครับทุกคนอ่าวันนี้เราเข้ามา ในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับเทศบาลเมืองรังสิตนะครับ อันนี้ก็ออกมาจากเมนสองเข้ามาซอยย่อยนะครับเมนสองทับสองครับ จะไปทะลุเมนสามแล้วก็จะไปออกไป อ่ายูเทิร์นกลับรถตรงก่อนถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับนี่ครับบรรยากาศ แต่ก่อนในซอยแถบนี้ครับเป็นซอยแบบต่ำมากเลยเนาะฝนตกทีในน้ำท่วมปั๊บเลยครับเนาะ เนี่ย พี่ชาติอยู่นี่มาก็เกือบ เขาเรียกว่าเกือบยี่สิบปีเลยนะสิบห้าปีอะในหมู่บ้านเนี้ย อ่ะตั้งแต่เข้ามาทำงานในกรุงเทพเนาะ จนเรียนจบ แล้วก็ย้ายไปตรงบริษัท Workpoint เนาะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยบรรยากาศเอาให้เพื่อนๆเห็นเดี๋ยวออกสู่ถนนใหญ่เราจะถ่ายคลิปให้อยู่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นวินมอไซค์นะครับของพี่เขาปากซอย อ่ะนี่ ตอนนี้ก็ออกสู่ถนนใหญ่แล้วครับ อ่า ถนนใหญ่ละ อืม อ่ะ ดูครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปกลับ รถตรงฟิวเจอร์นะครับไปฝั่งนู้นนะครับ เพื่อไปแฟลตปะทองครับนะ อ่านี่ครับ การจราจรขวามือนี่ก็ไปนครนายกนะครับ นะไปนครนายกเข้ากรุงเทพนะครับ ตรงกลางพิชาติเนี่ยก็ยูเทิร์นฟิวเจอร์ซ้ายมือก็ไปนวนครไปโน่นเลยกลับอีสานนะครับ นะครับเขาเรียกว่าบริเวณนี้เขาเรียกว่าท่ารถต่างจังหวัดท่ารถบ้านนาเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็ห้างสเปลนะครับ ถ้าโซนรังสิต หลายคนก็จะรู้ดีว่าฟิวเจอร์เนี่ยอยู่กับที่นี่มาในสามสิบสี่สิบปีแล้วนะเนาะ อ่า สามสิบสี่สิบปีนะหรือห้าสิบปีก็ไม่รู้ตั้งแต่พี่ชาติมาอยู่นี่ก็เกือบสามสิบปีก็เห็นฟิวเจอร์ตั้งก่อนแล้วครับเนาะ นะครับ ประมาณนั้นล่ะเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวเราจะดู turn กันเราดูการจราจร ใต้ทางยกระดับ เสร็จแล้วก็นี่ครับตลาดนอกอันนี้ก็ ตลาดตลาดนอกเขาเรียกว่าเขาเรียกกันที่นี่นะ ข้างๆก็จะขายรองทงรองเท้านะครับ อันนี้ก็รถที่บรรจบมาจากกรุงเทพนะมาบรรจบกัน นะ รถที่เข้ามาจากกรุงเทพนะครับรถเมล์ รถเมล์ในตำนาน นะครับ นี่ จุดนี้ก็จะ หนาแน่นนิดนึงนะครับ อ่ะเพราะว่า เขาเรียกว่ามันมีตลาดด้วยการจราจรด้วยเนาะนู่นนี่นั่น อ่าดู นี่ครับ ให้เห็นอัปเดตการจราจรกันเลยนี่ข้างหน้านี่ ตึกเทศบาลนครรังสิตนะครับ หลายชั้นเหมือนกันนะ เป็นสิบสิบชั้นนะครับ ตึกของเทศบาลเนาะ อ่าเขาเรียกว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดเราก็อบตนั่นเนาะอันนี้มันเป็นเมืองเนาะ ธัญบุรีมันเป็นเมืองที่เจริญแล้วก็ด้วยด้วย จี ดี พี รายได้เฉลี่ยต่อต่อคนนะครับครัวเรือนเนี่ยสูงนะครับ ซึ่งเป็นอำเภออำเภอหนึ่งอำเภอธัญบุรีในปทุมธานีนะแต่ว่าเป็นอำเภอที่ น่าจะ รวยที่สุดแล้วเนาะ อ่าต่อมาก็เป็นคลองหลวงครับเนื่องจากว่ามี มหาลัย แหล่งอุตสาหกรรมเนาะต่างๆนะ อันนี้ก็จะบรรยายไปด้วยแล้วก็ดูการจราจรไปด้วยนะเพื่อนๆ อ่านี่ครับ อันนี้ก็ขึ้นทางยกระดับละ ข้างบนนี้ก็เป็น รถไฟฟ้านะครับ จุดเริ่มต้นซ้ายมือ สายสีแดงรังสิตบางซื่อนะครับไม่ใช่สะพานลอยนะครับ เป็นถนนรถไฟฟ้านะครับ <laughs> อ่ะขวามือเห็นตึกสูงสูงสูงเยอะๆนะก็เป็นคอนโดแอตโมสนะครับนะ สร้างมาแล้วสองปีนะครับใครสนใจนะครับมีบุตรหลานอยากมาเรียนกรุงเทพแถวนี้ก็มาเช่าหรือซื้อได้นะครับ นะ อ่า ข้างหน้าก็จะถึงแยกบางพูนแล้วนะครับ แยกบางพูน วันนี้จะไปทำคลิปยาวๆเลยนะเพื่อนๆนี่ครับ แยกบางพูนวันนี้ถือว่าอัปเดตการจราจรแล้วก็ ดูโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปนะครับหลายๆท่านที่มาอยู่แถบนี้ครับแล้วก็กลับบ้านไปเนาะมาทำงานต่างจังหวัดทำงานกรุงเทพแล้วกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเนาะพอถึงเวลาอายุหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยปัจจัยต่างๆเนาะ ส่วนพิชาก็ยังคงทำงานอยู่ที่นี่นะครับนะ อ่ายังใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ ร่วมๆกับยี่สิบหกปีแล้วเนาะ ย้ายมาอยู่ ปทุมหรือรังสิตนี่ก็ตั้งแต่ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบสองครับโดยประมาณ สี่สิบสอง ห้าสิบสอง หกสิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบปี อันนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้ว ยี่สิบหกปีครับ อยู่รังสิตมายี่สิบหกปี อ่ะ บอกได้เลยว่ายาวนานเหมือนกันนะครับอ่ะ ก็อยู่แถบรังสิตแหละไม่ได้ พักอยู่ไหนก็ย้ายทำงานอยู่ที่นี่เรียนทำงานจนจบเนาะเรียนจนจบทำงานโน่นนี่นั่นนะครับอ่ะ อ่าวันนี้ก็นี่ครับ ข้างหน้าจะเป็นแยกบางพูน อีกโทษทีครับ แยกรังสิตซิตี้ นะ หรือแฟลตปลาทองที่เราเรียกกันนี่แหละ ภาษาชาวบ้านแถวนี้ก็เรียกกันว่าแฟลตปลาทอง อ่ะนี่ครับ จะทันไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองหรือเปล่า อ่ะ เขียวเหลืองแดง นะครับ มา let's go นี่ครับยูเทิร์นกลับมาแล้ว สังเกตว่าทำไมถึงไม่มีรถแล้วเพื่อนๆสังเกตไหม ข้างหลังที่วิ่งมาจากปทุมแหละคือติดไฟแดงครับ พิชาติยูเทิร์นก็เลยทำให้โล่งครับดูครับ พอโล่งแล้วบรรยากาศมันก็อือครับ ไอ้ที่เห็นโล่งๆอย่างนี้นะถ้าวันปกติอ่ะหมดสิทธิ์ที่จะได้สิทธิ์ที่จะโล่งนะครับ ฝั่งละสามเลนเนี่ยหกเลนถนนเนี่ยเต็มเลยครับนะข้างหน้าก็เนี่ยจะให้ดูครับที่พิชาติเคยคอมเมนต์ว่า ชอบมีน้ำท่วมแล้วก็เสียไหลทางไปหนึ่งถึงสองเลนเลยตรงสนามกอล์ฟบางพูนนะครับนะ นะ ล่าสุดเนี้ยน่าจะเป็นนายกอบจหรือเทศบาลนะครับมีคำสั่งมาแล้ว นะครับ ให้ก่อสร้างทำวางระบบท่อนะครับนี่ครับ ข้างหน้าเนี้ย นี่ครับรถมีรถแมคโครแล้วก็อะไรเนี่ยตรงนี้ครับ น้ำท่วม น้ำท่วมบ่อยครับน้ำท่วมเสร็จแล้วก็เสียช่องจราจรไปสองช่องเลยอ่ะนี่ครับ เนี่ยบอกเลยเลยว่าหืม เสียช่องจราจรฟรีๆเลยอ่ะ เนี่ย น้ำไม่รู้ไปไหนอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้แหละครับ นะแต่ตรงนี้ได้รับการแก้ไขแล้วรอดูว่าหลังจากแก้ไขแล้วจะเป็นยังไงครับนะ การจราจรจะดีขึ้นไหมน้ำท่วมเป็นยังไงนะครับนะ อ่ะ ชาก็จะเลี้ยวเข้า ซอยวัดเปรมนะครับเนาะ ไปหาซื้อน้ำก่อน เดี๋ยวจะพาไปแนะนำเซเว่นในซอยวัดเปรมแต่ก่อนไม่มีนะครับนะ แต่นี้มีเซเว่นละ บอกได้เลยว่าเป็นเซเว่นที่ใหญ่ครับ เป็นเซเว่นที่ใหญ่ เป็นเซเว่นที่ใหญ่ครับใหญ่เลยแหละ นี่ครับ บอกได้เลยว่า นี่ครับเซเว่นใหญ่เลยแหละเพื่อนๆนี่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  โอ้โห ที่จอดรถได้สบายเลย แต่กลางแต่กลางวันไอ้เย็นๆนี่ก็มีร้านกับข้าวนะลาบยโสนี่ก็ทำให้ ลูกค้าก็มาจอดที่นี่ก็เต็มเหมือนกันนะครับอ่านี่ครับ เกินล้านคอปเปอร์ติดใจอร่อยติดใจคนไทยเกินล้าน